กินจริงๆหรออันนี้เบียนะอย่าเสียงรังเดี๋ยวผู้คุยใหญ่ได้ยินมาฉลองกันเว้ยลูึ้นป .4 อ๊ฉันอยากรู้ว่ารสชาติเบียมันเป็นยังไงอินดี้เราเคยได้ยินว่าเด็กกินไม่ได้แต่ว่าก็น่าลองนะเห็นพวกผู้ใหญ่กินกันน่าจะอร่อยอย่าเลยแค่ลองเองดืง่มเต้นด,ดีออกนนนน้อง,อง,องใช่ใช่ใช่ เวิยงใส่น้ำอารมณ์พ่อแม่จะได้ไม่รู้ Good Idea มามาๆมาช่วยกันถ้าพวกเราโดนจับได้ล่ะอย่าบอดดิก็ไม่โดนหรอกนะตื่นเต้นจังพรดเทพร้อมพักก้ ยขอดมแป๊บอินนี่ผมผมมากเลยกินดีว่าป่ะอืมไหนขอชิมอีกรอบสิ ชาติยังแย่อยู่ไหมกินไปเรื่อยๆก็คงอร่อยเองมั้งพ่อชอบพูดบ่อยๆว่าแก้วแรกยากเสมอพวกเธอก็มาลองกินช่วยๆกันสิ ดักหัวแปลกๆใช่ๆเหมือนจะมว่วงเลยอ่ะนี่เหรออาการของผู้ใหญ่อ่ะ <c oughs> <c oughs>